วันนี้พาเด็กๆมาเก็บขยะค่ะ มาบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ที่หนองฉิมค่ะ
ค่ะ
วันนี้เก็บอะไรมั่งคะ
เก็บขยะค่ะ หนูอยากมาทำที่นี่อีกค่ะ เพราะว่ามาสนุก และได้ทำความดีค่ะ เย้ ผมอยากให้สถานที่สะอาดครับ สถานที่สะอาดครับดีใจครับที่ได้ทำความดี มาเที่ยวจะได้สบายใจค่ะ ทำให้สถานที่สะอาดค่ะ
วันนี้น้องเนยมาทำอะไรคะ
เก็บขยะค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ทำให้สถานที่สะอาดค่ะ
โนอาได้กี่ชิ้นนะครับ วันนี้เก็บได้กี่ชิ้นครับ
ได้หลายชิ้นครับ
นาวามาทำอะไรคะวันนี้
มาเก็บขยะครับ
ได้กี่ชิ้นแล้วครับ
เยอะมากครับ มีได้เยอะเท่านาวาครับ เพราะว่าเป็นทีมเดียวกันครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
วันนี้มาบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ เก็บขยะค่ะ
ได้กี่ชิ้นแล้วคะ
10 ชิ้นแล้วค่ะถุงพลาสติกค่ะ
นี่มาทำอะไรคะ
เก็บขยะค่ะ ใบไม้ค่ะ ถุงพลาสติกค่ะ เก็บใบไม้กับ ถุงพลาสติกค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาทำความดีเก็บขยะค่ะ มาทำความดีเก็บขยะค่ะ
ทำ ผม ค่ะ ค่ะ ใส่ขยะเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ดีมากค่ะ ครับผม ใส่ขยะเลยครับ เยี่ยมค่ะ ค่ะ
เก็บกระป๋องแล้วมันก็
ดีมากค่ะ น้องนาวาเก็บได้ค่ะ เก่งค่ะ ไปใส่ขยะค่ะ
พ่อคะ
ค่ะ ดีมากค่ะ ไปใส่ขยะเลยค่ะ เก่งค่ะ
See you won't let me be.